ดีใจมากนะครับคืนนี้มีโอกาสมาคุยกันอีก เราก็คุยกันทุกคืนเนาะ ยังไงก็ตามก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังนะครับที่ ติดตามอยู่ให้แชร์ คลิปที่เราพูดกันเพื่อว่า คนอื่นจะได้มีโอกาสรับรู้ด้วยแล้วก็อย่าลืม subscribe การประท้วงก็ยังคงมีอยู่ ทั่วไปนะครับในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆก็อยากจะให้พวกเราทุกคน อธิษฐานนะครับเพื่อผู้นำของประเทศให้แก้ไขวิกฤตนี้อย่างสันติวิธี การใช้ความรุนแรงก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมามีแต่จะทำให้ เกิดการสูญเสีย ครับเรากลับมาคุยเรื่องของเรานะครับคืนนี้ เรายังอยู่ในเรื่องของ ดาราศาสตร์นะครับ แต่ว่า เรื่องที่เราจะคุยกันโดยเฉพาะในคืนนี้คืออุกาบาต นะครับอุกาบาต เอาถามคำถามว่าอุกาบาตคืออะไรนะครับ อุกาบาตนี้ที่จริงแท้ที่จริงก็เป็นแต่หินนะครับที่ตกมาจากท้องฟ้านั่นเอง นะฮะ จาก ห้วงอวกาศที่อยู่รอบโลกเรา นะครับมันเป็นการที่ เหมือนกับ พวกในท้องฟ้าเนี่ยมันมีพวกอนุภาพ นะครับต่างๆหรือก้อนหินต่างๆที่มีกัมมันตภาพรังสี แล้วก็ตกลงมานะครับอย่างรวดเร็ว บางทีเราก็เรียกว่าเป็นดาวหางเนาะ เราก็เห็นดาวหาง แต่เมื่อมันมาถึงดินมันก็จะดับนะครับมันเป็นแต่เศษวัตถุ นะหรืออาจจะเป็น เศษที่เกิดจากการชนกันของสิ่งต่างๆในอวกาศ หรือดวงจันทร์นะครับหรือดาวเคราะห์ที่ เข้ามาใกล้โลกของเรานั่นเองนะมันก็มาจากแรงดึงดูดของโลก แรงดึงดูดของเราก็เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นใหญ่นะครับ พอมีอะไรเข้ามาใกล้เนี่ย มันก็จะดูดสิ่งเหล่านี้นะครับ เข้ามานะ แต่ยังไงก็ตามนะส่วนใหญ่ พวกอุกาบาตนี้จะ เผาไหม้ประมาณห้าสิบไมล์ก่อนจะถึง ผิวโลกนั้นในชั้นบรรยากาศ จะเห็นได้ ชัดเจน นะครับโดยเฉพาะใน ยามค่ำมืดนะครับ บางทีเราก็เรียกว่าดาวตกนะฮะ นั่นเอง จริงๆมันไม่ใช่ดาวนะพวกนี้มันเป็นแค่ก้อนหินเท่านั้นเอง นะที่อาจจะเป็น ก้อน ใหญ่ก้อนเล็กก็แล้วแต่ นะแต่ละวันเนี่ยเราก็จะเห็นมันตกมาประมาณ เป็นโหลนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ย ไอหินที่ตกลงมานี่มันมีอะไรมันก็มี อลอย เราอาจจะสงสัยว่าอลอยนี่คืออะไร อลอยนี่คือโลหะ ประมาณอย่างน้อยสองอย่างขึ้นไปนะครับที่มันผสมกัน อย่างพวกสแตนเลสอย่างเงี้ยโครเมียมนะครับหรือ นิกเกิล แล้วในหินมันก็มีธาตุเหล็กหรือแร่เหล็กด้วย นะส่วนนิกเกิลนะเราก็สงสัยเหมือนกันนะว่ามันมันคืออะไร นะนิกเกิลนี่ก็เป็นโลหะ เหมือนกันที่เป็น วาวนะขาวนะออกน้ำเงิน ใช้สำหรับหรือมันกันสนิมได้นะครับมันมีแม่เหล็กด้วย คนก็มาทำเหรียญนะครับ นะมาทำเหรียญหรือมาทำถ่าน นะหรือมาทำแม่เหล็กกันนั่นเอง ประเทศที่ใช้นิกเกิลมากที่สุดในโลกนะคือญี่ปุ่นนะใช้มากถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อย ตันนะครับต่อปี นะถ้ามันตกมาถึงพื้นดินเรียบร้อยหลังจากที่มันไหม้ผ่านชั้นบรรยากาศมา พอตกถึงพื้นผิว โลกเรามันก็จะกลายเป็นเหมือนกับก้อนหินธรรมดานั่นเอง อุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ เขาว่ามันอยู่ที่ รัฐแอริโซนาในสหรัฐอเมริกา นะกว้างถึงครึ่งไมล์ นะและลึกถึง หกร้อยฟุตทีเดียว นะ ปีปีหนึ่งของเราเนี่ยก็มี ฝนอุกาบาตนะครับที่เราสามารถมองเห็นได้เฉพาะในเดือนสิงหานะครับประมาณวันที่สิบสองสิงหา คือกลุ่มอุกกาบาต นะเพอร์ เพอร์สวิตนะมันเป็นเหมือนกับฝนตกเลย นะครับ ฝนดาวตกนะครับมาจากทางเหนือนั่นเอง นะหลังจากเที่ยงคืนจะเห็น เพราะนั้นถ้าอยากจะดูดาวตกนะครับกันมากๆก็รอดูวันที่ สิบสองสิงหามองไปทางเหนือนะครับ มันจะชัดเจนมากทีเดียว นะเพราะว่าโลกหมุน เข้าไปใน หรือผ่านนะครับเมฆหินนั่นเองเพราะนั้นก็จะดูดมันเข้ามาเยอะมากทีเดียว เอาละเพราะนั้นเราก็เรียนรู้ว่าจริงๆเนี่ย อุกกาบาตก็เป็นแต่ก้อนหินเท่านั้นเอง นะที่ประกอบด้วย แร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในนั้นเมื่อมันตกลงมานะครับ มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่และมันตกมาเนื่องจากแรงดึงดูดของโลกนั่นเอง คำถามก็คือว่าพระคัมภีร์เคยพูดถึงเรื่องอุกกาบาตไหม พูดอยู่นะ พวกเราอาจจะบอกเหลือเชื่อนะ ในหนังสือกิจการบทที่สิบเก้านะครับข้อที่สามสิบห้าผมอยากจะอ่านให้ฟัง นะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองเอเฟโซ นะฝ่ายนายอำเภอเมื่อบังคับให้ประชาชนเงียบลงแล้วจึงกล่าวว่าดูก่อน ท่านชาวเอเฟโซทั้งหลาย มีผู้ใดบ้างซึ่งไม่ทราบว่าชาวเมืองเอเฟโซนี้เป็นผู้รักษาโบสถ์ของพระนางอารัตเตมีหรือไดแอนนานั่นเอง นะที่เป็นใหญ่และเป็นผู้รักษารูปศิลาซึ่งตกลงมา จากฟ้า เพราะฉะนั้นนี่ เมื่ออัครสาวกเปาโลไปเทศนาที่นั่นนะครับก็เกิดการโกลาหลขึ้น เพราะว่ามีคนมาเชื่อในพระเจ้า นะ จริงๆเมืองไทยเนี่ย คนไทยไม่ค่อยสนใจศาสนา คริสต์หรือข่มเหงพวกคริสเตียนเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้พลิกแผ่นดินนะครับ ไม่ได้ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เหมือนเมื่อพวกอัครสาวกไปประกาศเทศนาที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเขาเรียกว่าพวกนี้พวกพลิกแผ่นดิน เพราะฉะนั้นที่เอเฟโซก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นเพราะว่ามีคนมาเชื่อ ในพระเจ้าเป็นจำนวนมากทีเดียวแล้วก็พวกนี้เขาก็สูญเสียพูดง่ายๆสูญเสียสมาชิกนะครับเขาก็ก่อวอร์ดขึ้น สร้างความโกลาหลแล้วก็ จับพวกอัครสาวกที่ไปประกาศนะครับเอาไปฟ้อง แต่ไงก็ตามเหตุการณ์ก็สงบลง เพราะนั้นเราก็ถามคำถามว่า อุกกาบาตมีไหมมีมันเป็นเพียงแค่ก้อนหินแต่คนในสมัยนั้นที่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ ก็ทำไมครับไปกราบไหว้มันแล้วก็คิดว่ามันเป็น เจ้าหรือเป็นอะไรมันอาจจะเป็นก้อนหินเท่านั้นเองหรือเอาก้อนหินอุกกาบาตนั้นมาแกะสลักนะครับเป็นรูปเคารพก็สุดแล้วแต่ แต่ให้เราจำเอาไว้ครับว่าเวลาเราเห็นดาวในท้องฟ้ามีแสงไฟ นะครับตกลงมามันคือก้อนหินนะครับที่ตกลงมาบนโลกนี้เท่านั้นเองมันไม่ใช่เทพเจ้าอะไรครับพระเจ้าที่แท้จริงคือพระเจ้าที่สร้างอุกกาบาตต่างหากไม่ใช่อุกกาบาตที่ตกลงมาเหมือนกับมนุษย์นะครับที่ไปเที่ยวกราบไหว้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ในสิ่งที่พระเจ้าสร้างแทนที่จะกราบไหว้พระเจ้าผู้ทรงสร้างก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ครับ